ใช่ครับ ออกไปนิดนึงครับเดี๋ยวผมขอถ่ายนิดเดียว
ถ่ายย้ายเหม็นเลย
ที
ถ่ายแล้วไม่เป็นไร
โอเคครับหมดแล้ว วางแล้ว
กล้องล่างหน่อยกล้องล่างหน่อย
เออมุมเลยนะ เยี่ยม สองจังหวะพี่ค่อยๆตกลงไปนิ่มๆครับออกมาล่างเองครับ มองไม่เห็น
ตามยังครับยัง ยังยัง เข้าไปไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปอย่าเพิ่งขยับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ที่มาตรงนี้ดีกว่าที่ครับ หน้าค่ายกบิระเดิม ขอความอ่า
บังบัง
เลื่อนรถไปหน่อยเดียวครับ
เป็นว่าอะไรพ่อเป็นว่าอะไรจับมือ
โอเคครับเชิญครับพี่
ถ่ายช่วงไหน
เตรียมถ่ายไว้เปิดกล้องไว้
ขอบคุณขอขอบคุณพี่มากครับที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ครับผมที่ได้ร่วมงานครั้งนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
แม่แม่มาถ่ายฝั่งนี้ได้ไหมมาถ่ายฝั่งนี้เข้ามาข้างใน
ครับ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ถ่ายตามแสงถ่ายตามแสง ถ่ายตามแสงอ่ะ ให้ติดใกล้กับวิระแม่
ที่ได้มาร่วมงาน
ติดใกล้กับวิระอ่า
ตั้มเชียงใหม่
แม่เห็นใกล้กับวิระไหมเดินเข้ามานิดนึงก็ได้ไหม
Thank you หลายเพื่อน โอเคโอเคครับ เดินออกไปทางโน้นเลยประตูได้ค่ะขอบคุณมากครับพี่ออส
ดีด้วยครับก็ถ่ายไม่เป็น
ขอบคุณนะครับเพื่อน
โอ้โหก็ได้ได้สุดยอดสุดยอด
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่สุชัยสำหรับงานนี้ผมทำได้แล้วครับ
ชัยโยชัยโยชัยโย ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องๆที่มาช่วยงานให้สำเร็จ
อาจารย์ก็ เอเชียนะ
Thank you ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณ
ไปนะไป
ขอบคุณเพื่อน
หนึ่งศูนย์
ขอบคุณ
หนึ่งศูนย์
ครับขอจับมือเพื่อน
ประสบความสำเร็จครับ
ขอบใจมากขอบ thank you เพื่อนหลาย เคยเคยเคยอะไรนี่เคยอะไรวะเคยหนึ่งเคยหนึ่งเคยหนึ่ง สระบุรีเลี้ยวขวาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเพื่อนน้องน้องทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับมา สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ ถ่ายหน้าค่ายกามิระด้วยอ่า ขอบคุณครับ ต้องจับมือ shake hand ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่มากันถึงเชียงใหม่ใหญ่น้องรัก
ขอบคุณครับพี่ผมมีความสุขมากได้ย้อนอดีตกับพี่อีกหนึ่งครั้ง เอามุมนี้หน่อยมุมนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ก่อน มุมมุมเดโรซ่าก่อน
กาวิระด้วย
มุมเดโรซ่ากัน
เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณมากครับที่จะมาจนถึง ใต้กับถึงเชียงใหม่ครับ
ขอบคุณ
Thank you
Welcome.
โอเคครับเรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณเพื่อนถ่ายเพื่อนผมกับเพื่อนหน่อยโอ้โหไม่มี ก๊อกเดี๋ยวก๊อกถ่ายให้ผมกับ พัทลินเสียพัทลินหน่อย เอากล้องนู้นก็ได้กล้องอะไรก็หนึ่งก็ได้โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไม่ไม่
เพรสิเดนต์
เพรสิเดนต์เพรสิเดนต์
ยังยังยัง
นครพิงค์เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปสิไปพร้อมกัน
พรพร
ผู้สำเร็จผู้ผู้อยู่เบื้องหลังงานกรุงเทพเชียงใหม่ในครั้งนี้นะครับ ก๊อกนะครับครับก๊อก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 อ่าพรถ่ายให้นะ มาเลยครับมาเลยครับทั้งคู่มาทั้งคู่เลยโอ้โห ทั้งเพื่อนทั้งน้อง
บรรยายด้วยสิบรรยายด้วย ผู้ร่วมงานที่มี
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
อะไรนะ
เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้
เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้
ไปขอบคุณมาก
โยบายบาย
เก็บเลย
ออกมาด้วยความเสียใจ และนั่นก็เป็นที่มาของฉายานักปั่นเจ้าน้ำตาที่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นปีสำคัญอีกปีหนึ่งของปัญญาเมื่อสามารถคว้าเหรียญทองจากประเภทถนน สองร้อย กิโลเมตรตำแหน่งในทหารการกีฬาสังกัดกองการกีฬากรมสวัสดิการทหารอากาศยศเรืออากาศเอกและขณะนี้สมาคมจักรยานได้ขอตัวให้มาประสานงานด้านเทคนิคในการแข่งขันจักรยานทัวร์ออฟไทยแลนด์กรุงเทพเวียงจันทร์
เปิดที่หายเลย
ไม่อ่าน
เปิดไม่อ่าน
ด้านกีฬา ให้ บรรลุ จุดที่สูงสุดให้ได้ตามเป้าหมายให้ได้ในขณะเดียวกันครับก็อย่าได้ละทิ้ง การศึกษานะครับ เพราะฉะนั้น พื้นฐานการศึกษานั้นจะมาช่วยทำให้ท่านได้รับความสำเร็จ ในวันต่อๆไปด้วย
และนี่คือปัญญาดินม่วง ฮีโร่ ของวงการจักรยานไทย
จบจบ มีซีเกมที่
บ้านเรียกอะไรนะ
เริ่มรายการ
ซักกะย่านซักกะย่านนะครับซักกะย่านครับตอนนี้เรามีแขกรับเชิญมาร่วมในรายการ
โหล
ใครชื่ออะไรนะ บอพิษอ่ะ
พี่กลับมาแล้ว
อยู่อยู่เย็นนี้นี่
ไอ้โทรมาหากูบอกกลับบอกพิษลูกไก่คน
เพื่อนใหญ่อ่ะใหญ่อมฤตอยู่ไหน
ใหญ่
อมฤตอมฤต
ใหญ่ห้องของไอ้นี่เขาบอกวันวันนอกเลย
ทั้งคู่เลยเหรอ
โทรเรียกมัน
เดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผมโทรหาเลย ใหญ่ใหญ่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
มาเลยเชิญเลยครับ
โอเคครับก็ได้เวลาพอดี
อ่ะพี่
สี่โมงครึ่งแล้ว
อ๋อใหญ่นู่นนะใหญ่
ขอขอเริ่ม
อ๋อใหญ่สองหน่อย
งาน ทานเลี้ยงในคืนวันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน พี่ๆนะฮะ วันนี้ก็เราก็ได้มาถึงเชียงใหม่ โดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะฮะแล้วก็ ไม่มีใครเป็นอะไร วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมาแจกรางวัลแล้วก็ ของที่ระลึก ปัญญาจะช่วยนะครับ ผมมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่ๆนะครับ ขอจะมอบให้ก่อนเลยครับ
อันนี้เหรอเจ้าสมัยก่อน นี่น่าคิดถึงความหลัง นี่วังเจ้า
มอบเสื้อที่ระลึกให้รางวัลให้โซ่ที่ระลึกนะครับงานเฉลิมพระเกียรติห้าสิบพรรษาให้กับพี่ ครับ แล้วก็ เสื้อ
จักรยาน
จักรยานคราวนี้อีกหนึ่งตัวครับ
เปิดเปิดโชว์
ตั้งขึ้นได้ ตั้งขึ้นได้มีที่ที่อยู่ เอาครับ
ตั้งตั้ง โอเค
โอเคครับยืนคู่กันเลยครับ โอเคครับ
เอาแจกไปก่อนแล้วกันนะฮะ ขอ ถาวรครับ ก็ขอขอบคุณพี่
หันหน้านะครับ
อย่างมากนะครับที่ได้มาเป็นเกียรติให้กับงานนี้นะครับที่ได้มาเล่าอะไรต่างๆให้ น้องๆฟังนะครับก็แล้ว ไม่รู้จะกล่าวคำขอบคุณได้ไหมคือ
ก็ดีใจด้วยที่โดยชัยจัดงานครั้งนี้เลย ที่ได้รวมรวม
คนเก่าๆนะฮะโอเคขอบคุณพี่มากครับ ของน้องๆ ก็เป็นของที่เล็กน้อยจากโชว์รูมรถจักรยานซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ
หันหน้าหน่อยพี่หันหน้าหน่อยครับ ใหญ่เนี่ยลูกใหญ่
พี่ออสครับ
ออสเทอร์โบ หนีให้หลุดนะทีหลังเขาจะลงเนี่ยคนไหนต้องหนีหนี
เออเดี๋ยวเราไป
เปลี่ยนชื่อปิดไซส์ปิดไซส์
ท่านท่านหนีหนี ออนเทอร์โบ
พี่ออนหันหน้าเลยครับพี่มาก
ได้ฉายา
งานในวันนี้ผมมาเป็นเกียรติการงาน
ดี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 เออดีดี
ที่ระลึกจากชมรมแนว ผู้อาวุโสครับ นักปั่นวัยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญทองแดง เหรียญทอง พี่วิชัยเทียบทอง
ต้องไหวเป็นมวยไปเลย
ก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่ได้มาเสียสละเวลาแล้วก็ได้เหนื่อยด้วยโดนผมหลอกให้มาขี่ น่าจะใจให้หลอก ผมหลอกพี่พี่มาขี่ให้เหนื่อยเล่นในวัยแก่ตอนหนุ่มๆอยากมาทรมานผมผมผมว่า ขอบคุณครับ ต่อไปก็จะเป็นเอาอะไรก่อนดี รางวัลรางวัลอะไรหรือไง
ใหญ่มาพอดีเลย
มา
โอ้โห
ไม่มา
ไม่รับสายอ่ะ
กลับไปก่อนครับเนื่องจากว่าเมียมาตาม ไม่ใช่โทรตามให้กลับไปด่วน
แล้วผมเดินมาจากนู่นตลาดสด
แฟนเขาอยู่การบินไทย
แล้วบอกพี่ ขี่จักรยานกูไปเลยเดี๋ยวกูเดิน
เอาเลย
มัน นี่มันมันมาทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์เนี่ย
นี่เป็นโล่อันนี้ต้อง
นี่
ไปของโล่พวกนี้ คือว่า บางท่านเดี๋ยวด้วยทำไมเราไม่ได้ เพราะพวกนี้เป็นโทษเอ้ยเป็นโล่ที่ระลึกนะฮะที่พวกเรา ลงขันกันทำเพื่อจะให้เป็นที่ระลึกของงานในในที่งานครั้งนี้ ฉะนั้นทุกคนออกตังกันเอง นะฮะ มูลค่าแปดร้อยบาทแล้วก็ สั่งทำบางท่านที่ผมก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำนี่ก็เลยทำมาจำนวน โล่ที่มีในวันนี้คือสิบหก สิบหกโล่นะครับสิบหกแผ่น ที่ที่มีรับสั่งทำมานะครับก็ขอ แจกให้กับผู้ที่นั่นประสงค์อยากจะได้แล้วก็ นั่นก่อนนะครับ
เรียกว่าใหญ่
ใหญ่อุดรครับใหญ่อุดร
มีย้ายหลายที่เลยกัน
ใหญ่หลายที่ครับ ตาหวานหน่อยนะครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถ่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปยืนก่อน
ถ่ายไปเลยแบบนี้
ค่อนข้างจะตาหวานนิดครับ สี่ขวดแล้ว
นัก นักจักรยานใหม่
หันหน้านี่ครับหันหน้านี่นะครับ
สมาชิกใหม่
เอาอย่างง่ายๆคุณนิเวศครับ
คุณนิเวศครับ
พี่รัฐว่ามีมีกล้องป่ะเออถ่ายถ่ายกล้องผมไปเลย
อย่างนี้แล้วจับมือก่อนนะจับมือ
หน้านิดนึง
ใหญ่มาช่วยถ่ายมาใหญ่
อันนี้เป็นที่ระลึกของ ก็เป็นสปอนเซอร์นะผมก็ได้ประกาศในวันแรกนะคือท่านหนึ่ง คือไอ้ปลอกเสื้อเหลืองๆที่เราใส่เนี่ย ด้วยความอะไรนะปรารถนาดีนะครับ กลัวเพื่อนจะแขนไหมคุณศักดิ์ชัยเจริญกุลศักดิ์ครับ บริจาคปลอกแขนเสื้อมาให้พวกเรานะครับ
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยคุณใหญ่ศักดิ์ชัยครับ
ใหญ่ๆลูกใหญ่หน่อย
ผู้ใหญ่กทม
โอ้ยใหญ่งานนี้
ไม่ใช่
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่าน
เนี่ยเนี่ยผมดูนี่ดูผมนี่ ใครวะเนี่ย เนี่ยผมนะเนี่ย
ไม่ใช่คนที่สองเหรอ คนที่สองตัวเล็ก
เอ่อ ท่านต่อไปก็คือคุณวิรัตประสานไทยครับ
คุณวิรัตประสานไทย
รัฐประสานงาม
คุณสังสุดครับวีระ
คุณสังสุดครับ
หันหน้านิดนึงครับ โอ้สวย
คุณ คุณประเสริฐเท
คุณประเสริฐเทพาทอง ยักษ์
ยักษ์ยักษ์ของน้อง
หันหน้าก่อนหันหน้าหน่อยหันหน้ามาทางนี้ครับ
เฮ้ย